ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s u b สไครป์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำช่องด้วยนะคะถ้าอยากให้ช่องบ้านไล่คุณธรรมมาทำอาหารหรือขนมเมนูไหนนะคะสามารถบอกมาในช่องความคิดเห็นได้เลยนะคะ